ล้นป่าวะไม่ส่งดีนะเนี่ย เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน โคตรจะคม โอ้โห เซอร์ดานชากินลัว โอ้เขาไม่ขยันยิงซ้ายมากเลย ไปแล้ว โอ้โคตรคม ไม่ first touch หรอ เห็นไหมนี่ทีมอะไรดูตัวไวๆอุ้ยแม่ไวยังวะ โอเคโรเบอร์สัน ได้เวลาไปแล้วจ้า โอ้โห เข้ามุมเมื่อไหร่ผมก็ใส่เมื่อนั้นไม่ต้องคิดเยอะ มาแล้วโอ้โหซิ่ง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  ไปไป ไป จากฉันได้ แล้ว และลูกนี้ครับ ลูกที่ประวัติศาสตร์ต้องดูดิลูกที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ลูกที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับ ผมไม่ให้เขาได้คิดเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหปั่นยังคมอ่ะดาวินอ่ะ
Nope.
เฟอร์มิโน เอาละเอาละ เอาแล้วโดแล้ว โอ้ ใครวะเนี่ยนุนเยส ไม่ใช่มุมทะแยง เฟิร์สทัตตรง โอ้ เอาละเราไปมุ่ง first touch เกินไปละ อุ้ยคนนี้เล่นดีนะเนี่ย เออ มาอีก2 เมตร โอ้อีกเม็ดนึง โอเคยิงเหมอ โอ้ โอ้ เกือบไม่ได้ ได้อยู่ เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โน เล่นแป๊บเดียวรู้มุม จะได้แบบมีคลิปลงช่อง ดาวินแม่งผิวอ่ะชอบอ่ะ
Nope.
โอ้โหแม่งก็จะยิงปั่นไปเลย จะได้แบบ perfect shot ถ้ายิงปั่นไปเลย โอ้ยโอ้โหเกือบเข้าเอาเข้า เอา บังไว้บังไว้ อึ๊บหมุนมาให้มา ผลก่อนให้มาแล้วเอาช็อต สตีเวนจี โอ้โหโคตรเนียนตาครับ โคตรเนียนตาอุ้ย ชาคิลี่ว่ะ คมจริงปีเนี้ยตวัดมา ให้มา ไป ไป พลิก ปั่นโอ้โห ผมใช้ชาคิลี่ปั่นขวาแต่แม่งดูดีมากเลยอ่ะเขาชอบเลยปีเนี้ย โอ้โหเท้าขวาโคตรคม ไปแล้ว จาวินปั่นซ้าย คนนี้ เล่นชิวๆไม่ชอบ ได้ เล่นชิวๆไม่ชอบ หาช็อตลงอุ๊ย เฮ้ย มาได้ชิบหายแล้วโป ออน ท่านนั่นแน่ไม่ไหวกับพี่หรอกน้อง ไม่ไหวหรอกครับไปแล้วครับ จาวินนุนเยสไซกอย บีบผมหนักหน่วงมาก เอ้ยแป๊บนึงนะเราโดน2 เมตรอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วอย่างงี้ ไปครับขออนุญาตเลยเฮ้ยอย่าพึ่งเกือบแล้ว โอเค โอเค ถ้ามันเดินถอยหลังก็อย่าไปเปิดครับมันจะไม่ได้มันจะสูตรไม่ทำงาน สูตรจะไม่ติด โอเค โอ้โหเฟอร์มิโน่แม่งส่งดีจริงผมชอบว่ะคนดู เจอหลาดเท้าซ้าย ส่งอ๋อส่งสั้น110ถึงว่าแม่งส่งดีจริง โอ้โหมันจะคมไปไหนวะชากิลี่ เห็นเท้าซ้ายอย่างกับซ้ายห้า ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับโป๊กเกอร์ โอ้โหซ้ายใช้ได้นะเว้ยซ้ายอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะโชว์ความคมซะหน่อย ดาวินนุนเยเท้าซ้ายโคตรคมเกมรับแม่ง มันมากเลย ดาวินนุนเยสกดขวาโคตรคม ได้ป่าวะ เปิดดีจริง เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน โอ้โห ส่งโคตรดี ดาวิน ตัวนี้แหละที่ควรเปลี่ยนที่สุดแล้วตอนนี้ ไป มา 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 โอ้ ไปล็อกเข้าเท้าขวาทำไมวะเนี่ยโอ้โหอย่างคมเท้าซ้ายก็จากที่เล่นไอดีนี้มานะครับผมตัวที่ผมค่อนข้างประทับใจเลยนะคือหนึ่งเลยครับกักโปครับตัวนี้คือโคตรชอบเรื่องของการส่งบอลก็โคตรเซอร์ไพรส์เนาะแต่ว่าที่แบบว่าส่งได้ไม่แพ้กันเลยก็คือเฟอร์มิโน่นะผมบอกเลยว่าแม่งส่งดีมากเลยนะพอเอาไปเล่นแล้วอ่ะ ผมก็นึกว่ามันเป็นกองหน้าอะไรเนี่ยผมเพิ่งมาดูค่าพลังวันนี้เลยครับโอ้โหดูดิการส่งบอลทองหาช่องทองเลี้ยงบอลทอง ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยนะแต่ว่า จบไม่ได้ดูหวือหวาขนาดนั้นนะครับส่วนนุนเยสนี่คือเท้าซ้าย ซ้ายคือเหมือนยืนเยี่ยวเลยนะซ้ายไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับแล้วก็ที่ประทับใจอีกตัวหนึ่งก็คืออาโนนะครับเจอราดเฉยๆนะครับเจอราดเฉยๆแต่อาโนนี่คือเท้าซ้ายดูดีมากมันมีจังหวะหนึ่งที่เจอราด power shot เท้าซ้ายอ่ะอันนั้นก็เซอร์ไพรส์อยู่นะครับส่วนชาเคอรี่ก็เข้าใจได้ทั่วๆไปนะครับซ้ายคมแต่ว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เหมือนขวา5นะพอเอามาเล่นจริงแล้วเนี่ยขวาค่อนข้างไว้ใจได้มากกว่าปีอื่นนะครับแล้วก็กองหลังก็ฟันไดนะก็ประการหลังสุดแน่นของลิเวอร์อยู่แล้วเนาะฟันไดโคนาเต้คู่ฮิต แต่ว่ามาทิปนี่ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันครับก็มีพลาดบ้างแต่ส่วนใหญ่ฟันไดนี่คือตัวปิดงาน รับจบนะครับ นิโควิลเลียมส์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของดีน้องปันมากนะครับ